สวยสวยสวย หักหลาย งาตัวนี้ของเราพิมพ์ เซ็ตเลย
ตายเลย เจ้าหรือเฮาตอน
ออกออกหักเลยเลยเธอ
เจ้าหรือเฮาตอนตอน
ของเธอ
เฮาตอนติดตอน
เออไอ้รมมัดซ้ำ
เฮ้ย
ตัวนี้นะหัก
ทำให้บอกว่างามันหักแล้วตอนยากไปออกเสือด้วยนะ
ง่านี่ของอาทิตย์นี่หักจะสีทะลุออกจากอัน
ทุกวะ
ของไฟ
มันตอนก้อนหมูเนี่ยสะ
หางมันหลายหางมันเขียวแล้วหางมันแก่ รับรอง โอ้มีคนแมงงอดเข้าไปเตียพี่น้อง อืม
ดีๆปะ
เออแมงงอดหน่อย อืม
ใช่
งอดปะ
อืมเด่น
เออ
มีเขาแมงงอดลี ออกแล้ว ตัวเดียวของผู้ใหญ่วะอันนี้ว่าของผู้ใหญ่
จาก งานเดมันทางนี้แหละของเรา
เออกูนึกว่ามดแดงกัดบ่แม่นแต่ไม่งอด
อืม
ไม่งอดน้อยตัว ออกใหญ่เด้อ ตัวใดก็ได้นะผู้ใหญ่
อืม
มันยังออกไปแล้วจับของของกูตัวใดวะมัน
ของพญาเกตวะเนาะ
ของผู้ใหญ่เกี่ยว
ของพญาเกตมันจะก่อน
หนึ่งมันฝั่งหนึ่ง
เป่าอย่าเหยียบนะ ในเท้านะเยอะเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่มา
อืม
ใบเลียงพ่อตัดไปเลย
เฮ้ย
นี่พูดมาให้ปะแปะปะ
ถ้าเพมละเอียด
มาบ่ได้เอาเป่าถอยมาเหยียบ
มันละเอียด มันละเอียดบ่เหลือเป็นสีเลย
แน่นอนดีเราไก่จะกันจริง
เพื่อนงานว่าถ้าเพมเนาะ
บอกว่าตัวนี้สุดยอด ของไผ่ว่ามันมาที่นี่มันของไอ้ด้วยนะ
ของเฮาของเฮาคันมัดสองมัดสองอันของเฮา
ฮะ เอา
แล้วบ่มีถุงห่มเออของเฮา
สุดยอดสุดยอดนะ
ชื่อได้
ตัวไหนมันหักหลายของมันบุดเลย
<laughs> เอ้าก็มัดสองแล้วถุงห่มเดียว
เออกะไม่ได้ว่าไปสั่ง ตัวนี้หักออกบ่หลายไปได้
อ้าจนทะลุออกมา
ตัวนี้ได้แล้วตัวนี้ยังปลาไว้นี่ก่อน
เป็นหยังตัดรถ
หืมหักน้ำอันน้ำสองนี่นะ
ตัดรถ เออเอารถ
หืม
ของเฮานี่ล่ะ
มาพื้นตัดเลยปะ
ตัดรถ
หักอันเดียวนี่นะ มันสิยังบ่เธอ
ช่วงว่าสกอเราว่าตัวใดบ่เป็นตาก็ได้ ไปข้าวไปจ้า
ตัดเรียบร้อย
จังจงเลย
ยังเลยตัวนี้ อ๋อห่างง่ายไหมเฮ้ย เลือกเอาง่ายดีทัว มึงหมากมันนะ
ใส่อันหักเดียว
หาเห็นบ่ เห็นตัวรถเดียวนึงเห็นบ่
อ๋อ
เห็นหรือยัง
แต่ว่าดิอันถุงมันแห้งแล้วอันอันนี้มันแห้งแล้วเฮา
ยังเห็นไปได้คำบอกไว้หอหลายชั้นเดี๋ยวนี้เอาเลยเห็นท่านนี้เนาะเอาแล้ว
เอารถเอาไปลงดินรถ
ยังมารอดอยู่เพิ่นต้องรีบใบด้วย
เรียกชื่อไม่ถูกก็คุยด้วย
รีบใบต้องกะยังนะ เสียดายงานเดี๋ยวได้ออกมาเต็กเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ตัดบ่เบิ่งตามันเออตอนบ่เบิ่งตามัน
น่ะลอดลอด
พอดีปรุงงาเอาไป
อืม
โอ้ปลาตัดแป้งใช่ปะแป้งเตือน
คักนะ
กกนึงในนี้นี่มันตายบ่
ขอขอไปตู้